ได้ป่ด้อ,อ่ะเ<ด>นาะ,นะหมายเลขพี่น้องเลยอ่าชีลถไหมเนาะปะ๊าบดึงผ้ามาวันนี้พี่น้องเลยเนาะอยู่ในโหมดที่ว่ากำลังอ่ามาหับรถพี่น้องเลยเนาะทางประจันอตอนเด่นๆห่อนชั้นพี่น้องเลยคนอื่น กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขวนเนาะเอาพบเจอกันตอนห้อนๆอยู่ปัป๊มปตทเซโนเนาะตั้งบาบุญตองบุญบาวจันเนะาะจะอายอยู่ศูนย์อิสุสุเนาะก็ได้มาเบิ่งรถน้ำกันไปน้องเนาะเป็นรถกลดบาจันพี่นอนะ้องเลยอ่าเมื่อนี้ก็เป็นมือที่วันนัดหมายมาขับรถพี่น้องเยเนาะตอนเหน็ดเหนื่อยน่น้องเนาะขับรถก็ไดรขับยุ่งไรอย่างเงี้ยไปน้องเลยมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะนนอ่านะ สีขาวเนาะนามพี่น no. ah, ้องเลยสีแบบเดียวกันเลยเนาะอ่านี no. uh, ah, oh. ่เอ๋เย็นๆตามเบิ้งนี่พี่น้องเลยเอาสบายดีพี่น้องเนาะอ่าโตปึ๊บเสียงมันบ่อ่าโอโหแบบเดียวครับออปชั้นข้างในคือรถของบางเตียงเลยเนาะอ่าดูเอาเดี๋ยวไปเบิ้งก่อนส่นเบิ้งข้างในมันอีกเที่ยวกอนพี่น้องเลยเนาะ ทางจกของคนกะกลมๆเงยๆเซกจะภาพก่อนพี่น้องเหสบายดีสาครับเซกมันต้กันเนอพี่น้องเลยกเนอะเป็นไรอ่าฟังเสียงจักรกะดังเตเตเต้เตพี่น้องเลยอ่าเต้เอ้เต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 าเตาเตีเน้เต้เต้น้เ้เเตต้เต้เต้เตาเาเ้ตต้้ าไปเวียเนาะเนาะอ่ามากัน2คันบ่ได้ดอกเจ้าถิ่นนั้นน่ะก็ต้องถิ่แงๆอ่าระบบนีมันต้องใช้ความุนแงนะอ่บ่ได้อ้าวเอาได้บ่เออเก่งเนาะโดยเบิ่งภายในนํากันพี่น้องเอ้ย้องพักกนลสิพูดเนาะเนาะแม่นเบิ่งๆสิพูดอตาเห็นไปเบิ่งนําแน่ สิกตาหินแล้วก็นู้บ้าด้วยอ๋อเย็นน้องเนาะอ๋อระบบอันนี้นี่คือปิดไฟเพื่อนวะเนาะเออเออเออเอระบบเอตัวนี้เลยพี่น้องเนาะนี่พัดลมกดขึ้นโอ้ถักอันนี้นี่พี่น้องเลยเนาะอ๋อตัวเย็นดีๆนี่ เอ็นิววอลพี่น้องเนาะตุ๊กคักๆๆเราเลยเบาหนังคือกันเนาะโองามๆมีแต่ต้องมาก่อนเน้ตพี่น้องเลยแบบนี้เนาะคนเด็บชอบพี่น้องเลยเอาเดี๋ยวให้ทั้งเจ้าของเพิ่นพี่น้องเลยทดลองก่อนเนาะทดลองมึงกับ อายเป็นคนแห่เนาะติอทำด้นะยบยวะครับ่น้องนะอ่าพีบไปอีกันอ่คัเนาะติดมากันห้อนเลยโอ้่น้องเเป็นระบบปุ่มสตาร์ทพี่น้องสะายเลยพี่น้องเราต้องอเสียประแจได้สมอดสมอดยู่นี่ ที่นี่เป็นนี่กระปุกเนาะกระปุกฟังเิลงเสียงแตมกันพี่น้องไหมปิ๊ปปโอ้ดังคับพี่น้องเนาะนอนอบเอาเอ้าขึ้นมาอยู่รถในพี่น้องใครแน่เนาะเป็นอ่าเพิ่มออปชั่นขึ้นพี่น้องะอเป็นออโต้เลยเนาะ

บ่เนาะบ่ธรรมดาเนาะเอาไปขับเลยบ่ไปขับเออคือว่าให้ขับเลยขับเลยว่าเนาะข่ยอ,ขอยลงมาเลย่าข่อยขับเอา,เอาทั้งมาจันท์เพิ่นไปทดลองก่อนพี่น้องเลยเนาะอา่าถ้าบางบุญขับไปค,คือเก่าแล้วบ่ฮู้เลยนะเนาะอ่ามันแมนมันต้องเจ้าของเล้วประเดิมพี่น้องเลยอ่าเอาโม,มเมนต์เจ้าของขับไปรถโอ้ยเนาะ หรือใ้ทั้งนาะนน o n เคยมันว่าขับนะนเนาะขับยากตอารขับดเอทดลองก่อนพี่น้องเลยเอ้ามาเชิญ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 ดลอขับก่อนพี่น้องเลยเอาบุญช <c oughs> ินังถ่ายนี่เนาะเนาะทดลองก่อนพี่น้องเลย,เ,เ,ลเ,ลยเป็นระบบปุมต <c oughs> <c oughs> าร์ทเนาะ เอาลงรถรถนี่ก็แปลว่ามันเสียงดังปิ๊ดๆเลยตัวนี้ก็จะเป็นตัวปุป่มปลดล็อกเนาะปิ๊ดพี่น้องเลยเนาะ <c oughs> เอา้กากำลังสิออกพี่น้องเลยเดือดมากๆพี่นอ้องไม่กิ๊บเลยมันรุ่นเลขทะเบียนพี่น้องเนาะว่าจะเป็นเลขทะเบียนยังตอนนี้เลขทะเบียนคนกำลังอ่า เป็นเรื่องเนาะลองับขับคักให้ลอน้องนะสีขาวเนอะ่อเป็นการทดลองก่อนเนาะจังได้ตกลงซื้อขายกันพี่นอ้องเห็นเนาะอ่าเป็นรถมือสองคือเกานะ่าเนาะเป็นรถใหญ่พวงคือเกานะ่าอ่าเพราะว่าถ้าเอาโมงหนึ่งก็คือว่าเนี่ยพี่น้องเนาะราคาอยู่ตกกี่ล้านปลายเนาะมันก็าอ่าเพงเกินไปเนาะ พอได้ใส่เบียกใส่งานก็พอแล้วเนาะแต่ว่าที่เอาโตนทางจึกมือหนึ่งนี่โตพี่น้องเลยล้านที่ร้านหาล้านทกเนาะแทงพี่น้องเลยแต่ว่ารุ่นนั่นนี่ต้องขามไทยได้แต่รุ่นนี้ขามบอได้พี่น,อนอ้องเนาะตัวเอาเอ้าพี่น้องเลยเดี๋ยวไปลองก่อนอ่าพอดิบมาระวังลอง้อการซีล่างรถก่อนสับพี่น้องเนาะอ่ามันกะมุมเมาเพี่น้องเนาะ ล้างอ่ามันสะอาดก่อนสิเล็กนหน่อยพอได้ไม้คือหมูพี่น้องเลยอ่าตุ๊หมูมาลองได้เติบเนาะเปื้อนพี่น้องเลยอ่านี่แหละมันเก่าอะไรก็ต้องล้างนะพี่น้องเลยเนาะถักสาสตร์สายมันแน่เนาะเอ้ารอทั้งวันจ์มาเขากะล้างรถถาพื้นก่อนอ่ะพี่น้องเลยยังมาทันมาอยู่เนาะมันก็ต้องไปลองได้เติบแหละพี่น้องเลยเพราะว่าเพื่อ เหยียบเบิงเหยียบเบิงว่าเป็นจังได๋เนาะเอาต้องซิกเบิงก่อนเนาะการซื้อรถเนาะเนาะาแต่กะบ่มีความู้ปานใดดอกแต่เฮาก็อยากอันอันให้มันแน่ใจเนาะอ่าการที่เฮาสิเอามาใช้งานพี่น้องแต่คันเนาะอ่าเอามีแต่อ่าทดลองเบิ่งแล้วก็เอาแล้วพี่น้องกลงซื้อขายกันแล้วเนาะมารุ่นเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยเนาะป้ายของ่ันเ เ,เ,ดเด็กม้าน้อ,อพี่น้องเลยต่วันรถสีขาวกันมาเลยมีสีข,าว,สขาวนี่มีบาบุญมาเตียงมาจันมาเสียงสี่คันเนาะพี่น้องเนาะสี่คันน้ำกันสี่คันสีข,สขาวพี่น้องเลยส่ว,ยสว,ยวนออบอลีลุงเคย สีเท่าและโบเนาะส่วนของชบุญจะเป็นสีนี้เลยสีเดียวกันเนาะสีเดียวกันเป็นดีโบส่วนอันทางทีมงานของมอเตียงนี่มิเตอิซุซุแล้วทีหลังเนาะอ่าแป่งหมู่กันเฮ้มีเตอชาวบุญมันนาพี่น้องเนาะคนในทีมงานใส่ดีโบเนาะลายหันใส่ซุซุไปเลย อีกส่วนหนึ่คือเอาง่ไงเขาเอาความประหยัดเนาะ,ะน้ำมันมันกต่สิประหยัดกว่าอรีโบอพี่นาองเมื่อแตกต่ตางกันลายอยู่้ะเนาะน้ำมันมัน,มนดโดนกันลายอยู่เนาะโดนตรงที่ว่าเวลาเดินทางพี่น้องเดินทางไปไกลเนาะเขาต้องเล่นเขาตามซอกตามซอยก็คือเขาไปแบบนี้แหละพี่น้องเนาะมันต้องใช้เวลา ับหมุ้เอ้าถ่าน่ทางรถมาจะเท้าหนึงกันน้องเนาะเดี๋ยวจเบังมันกันเพื่อนนึงมาแล้วพี่น้องเนาะเป็นยังไงครับจอดเรียบร้อยคอนเดดจ้ะน้องเอยสดสุดนี้ดิน้องน้องเอยบ่งเล็วคือชี khác cái đọt nó bừng, lông, luôn mà chặt lót nhem bơi bơi cái nong à. này à, bên đây ai khác cái đó bên đây bà chan chắc ôi <laughs> <laughs> nó khăm lót đây đấy chắc này chắc Yên à. <laughs> khắc... đi, Dến đi nè à, à, Nó, đi vào, yên, nó nghe, nó, nó มันกะทีเย็นกว่าเก้าไปหน่อวันนันมีเฮลังเนามันกะบลังซูเปอรฮอนคือตะกี้พี่น้องเนาะ,ะมันกะเพิ่มออปชันตัวนี้ออกมาเนาะ,ะ,ะ,ะตกลงซื้อขายกันร้อยน่อยเนะเานะ ไายทั้งทำเมี้ยางเดี่ยวเอาไสียารถเอ่อขายทองเนาะชื่อของคนในเงี้ยี่สี่กรงพาอ้าวขายไม่ใช่คระาไม่น่าหรอกคุณขาไม่น่าขายเลยขายมันใช่ห็นอเพิ่มอี่ไ้ที่ตัวตัวอาจารย์นตะกอนนี่ขายได้หกเนาะโอ้ต้องเพิ่มนะตวนี้มันเทรนี่นะทำทั้งไงคนเนี้ยเนาะ บอกพี่บอกน้องพนันราคารถรถคันนี้นนนเท่าไรเนาะคราคาถึงแปดแสนแปดแสนหามื่นนะราคาแบบน้องโคตรตายตอนนั้นเท่าไรก่อนอันนี้คือรถลงมาแล้วรถราคาเห็นไ<ล> <c oughs> ด้ว่าล้วรถอีกได้พอนี่แล้วลดลด,ลดอีกเหรอ,อสุดแล้วพอนี่ มีอยู่วิธีเดียวว่าจ์ถำรถอีกทำตีนออกอ่าได้เนาะอ่นี่องมาจากข้างในโดนขำวันใช่เหดอันอะไรนี่โดนเติมีสามที่ดีสามที่ดีแล้วบวกคือบวกเที่ยงที่นเร้ไปได้เพราะเราไปในเกาเทีอเสือ มีนสื <S <S ่อเยอะแยะเลย่เสือจะปีเลยเนาะปฏิบัินี้เราสี่เาสี่ปีอ๋อน้อยเราสี่ปีจอขายรถมีห้างประจำยี่วันนี้บีห้างขายบำขายตัวไปเนาะีห้างนยสำหรับนอคนนี้จะ ทางมาเกียนคนเคยซื้อหรืว่าทักการค้าขายต้อกันตลอดเนาะเออเโยมาเพีย่ใรดน้ำแต่สิ่งเป็นของอาจารย์เล่าัำเม่นจแก่ของที่ท่านเป็นไทยื่อที่จำเนเนาะเื่อใจกันได้แล้วบี่้เอาสำหรับวันนี้กับทางมาจนอ่า้เป็นนึกโอนนี่กันเนาะเป็นแท้ใีค่า

มือตัวที่ขายรถแต่หกแส้เพิ่มเข้าไปหาเมื่อหน่อยืมตั้งอ่าตัานแลกเพียงนี้ตาเข้าสองแสนแปดหมื่นฮาเดอร์ราคาที่เราเลยเป็นเงื่นกี่เพราะอะไรก่อนไรเงี้นี่ไรยากไหมตื่อวะเราพูดมึงเยอะนะนาาตื่อแล้วตัวเลขมันสี่หลายเลขเมื่อเช้านี่อ่าจีบเลขบาทนี่ 6กแสนหกสิบสองพันห้าร้อยหกล้านนะห้อยหกสิล้านสิบล้านเนาะฟังมนหน่อยกีโดยโอนเรียบร้อยแล้วเนาะเนาะโอบขอบใจดยแนสามแสนสามหมื่นบาทรวมทั้งมัดจำเนาะ ประจ,จำสองหมื่นเป็นเพ็ดเซนห้าหมื่นบาทเด้อพี่น้องรถคันนี้อ๋อซื้ออยู่บอกพี่น้องไงคอมเมนต์มาบอกว่าจัดในเด้อเนาะรถคันนี้แพงหรือว่าถึกเนาะเป็นรถใหญ่พวงมือสองเพ็ดเซนห้าหมื่นบาทเนาะราคานี่รวมเงินเนาะรวมท,ทั้งภาษีเรียบร้อยถามมาแพงบับ้มันกะนเสียค่าภาษีเเนาะ่รืองเนาะ nó cũng như lại, không như thế, không mà khóc chảy lại đấy rồi, ta tải lấm luet rồi rồi không đạn, nhiên, mặn nhưn, rồi mỏng nó nhưn, bôi này thịt được, rồi, đây, ta ta được rồi, nè, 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 mất khẩu trang lại nón, gấp đấy bao nị? cho rồi bắt server thai xí, người. À, đều, phải thái mẹ, bé à. này, này <laughs> bao, à, nọ, à, may, nó áp, rồi, rồi, ไทยไทยดเย็นเย็นพ uh, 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 ี uh, uh, ่น้องเลยบาบุญเพื่อนกระชิบรอนางห่อนแล้วบานี้เพิ่นวะปกตินี่นางข้างหลังห้อนเพิ่นวะี่าเนดนนพราะว่าแดดมันซองเนี่รถไข่กันหาก็ลงมาจากห้างเลยเนีนะคือว่าไม่เน่ยบาดนี่อ่าข้างลงมันคือว่ารถไม่เนาะเนะับปะไปคือมุมเมาครับ

สามสี่อทดเาเะเจ็ดสามเี่มือเด็กไทยเด็กไทยี่เราอเนาะอนเอาทุ่มเต็มที่แทงเสียแทงเสียแล้วจะมาแทง่จันก็ได้ี่เราไเอาขอบใจทั้งอ้น้ำพี่เราเนยเนยเอาไอ้คนมาเบิ้งน้ำคนมีพูเรื่องคเนาะหรือว่าพา่อะไรพีพราได้ที่บสภาพนี้ือว่าได้ได้ เนาะเพิ่นบ่ได้เอาหยังบ่เมื่อกี้นี่เบิดเอาออกเบิดแล้วบ่น้ําน้ําลางเนาะประสาทเนาเอาหมดก่อตครับเบิ่งใหม่ดูเหยียบองโอกบ่อ่ะที่แบ่มีน้ํามันเติมบาดนี้พี่น้องเอ้ยเอาเนาะเป็นรถคันใหม่คันที่2ของบจเนาะอ๋อคันแรกได้ปล่อยออกไป่พี่น้องเอ้ยเนื่องจากเคาก ใส่การใส่งานเนาะอันนี้กะใส่การใส่งานดุได้กะมันใส่งานใส่เบียกนี่เนาะใส่ขับใส่ที่ใส่นอกใส่พ่อแม่พี่น้องคนนอติดสะพานบุญต้มไปพี่น้องไอ้นอกคำคำคนพูดเนอเนอเอาแมลกินต้มไก่เคลื่อนมาจานพี่น้องเนาะอ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะมาบุญกะสิอจบไปเพียงชนนีก่อนเนาะพบเจอกันคลิปหน้าที่เก่าที่เดิม ยินด sure ีนะมาจันเพิああ่นออกรถไม่มื่อวานเนาะหลังจากที่เพิ่นขายกันเก่าไปโดนหน้าไงเนาะใส่รถประตูเพื่อนนี่จะออกคันใหม่แล้วเนาะฮะพี่น้องะสำหรับลำราก่อนขอบคุณขอบคุณนเพี่น้นาเอฟซีครับตามน้ำชมพบเจอกันที่แฟนเพื่อนก็เดิมสำหรับนี้ไปก่อนพี่น้องสบายมือครับเพื่อนที่เปคนสบาย